ปัจจุบันธุรกิจอีคอมเมิร์ซมีการเติบโตสูงมากขึ้นถึง ยี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า ทำให้มีบริการสั่งของออนไลน์มากขึ้น โดยจากปัญหาที่เราได้ไปรวบรวมมา พบว่าในหนึ่งวันประเทศไทยมีการใช้กล่องในการบรรจุสินค้าถึงเกือบ สี่ ล้านกล่องต่อวัน จากที่เราได้ไปหาข้อมูลมา พบว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้รับพัสดุวัย Gen Z ที่มีปัญหาจากกล่องพัสดุเป็นอย่างมาก เช่น ขยะจากกล่องพัสดุ หรือกล่องพัสดุแกะยาก คุณจะทำยังไงกับการแก้ปัญหาเหล่านี้ เอากล่องกลับมาใช้ซ้ำหรอ หรือจะเป็นการแยกขยะ แล้วเอาไปรีไซเคิลหรอ The Box ของเราจะช่วยแก้ปัญหาเหล่านั้นให้คุณเอง The Box เป็นกล่องพัสดุที่ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ที่ปัจจุบันธุรกิจการขนส่งสินค้ากำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลต่อปริมาณขยะที่มากขึ้น และปัญหาอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความแข็งแรง หรือเรื่องความสะอาดของกล่อง โดย The Box ของเราเล็งเห็นถึงปัญหาเหล่านั้นที่เกิดขึ้น จึงได้เกิดเป็นไอเดียนี้ขึ้นมา เริ่มต้นจากส่วนแรก กล่องพัสดุของเราทำจากวัสดุรีไซเคิล อย่าง High Density Polyethylene ซึ่งเป็นพลาสติกที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย และสามารถรีไซเคิลได้ง่าย โดยการเปลี่ยนให้เป็นเม็ดพลาสติก ก่อนนำไปขึ้นรูปใหม่เป็นกล่องของเรา ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นพลาสติก แต่ก็มีความแข็งแรงที่ค่อนข้างสูง และการใช้พลาสติกนั้นทำให้กล่องของเราสามารถนำมาใช้ซ้ำได้ ลดปริมาณขยะที่เกิดจากกล่องกระดาษในปัจจุบัน โดยภายในกล่องจะถูกขึ้นรูปแบบสามชั้น โดยชั้นตรงกลางจะทำจากยาง ในลักษณะของรังผึ้งเพื่อดูดซับแรง และทำให้กล่องมีความแข็งแรงมากขึ้น และจะถูกประกบด้วยพลาสติกเพื่อทำให้กล่องมีความคงทน และคงรูปร่างอยู่ได้ รวมทั้งเพื่อช่วยในเรื่องของความสะอาด กล่องของเราถูกเคลือบด้วยสารกลุ่มซูเปอร์ไฮโดรโฟบิก ซึ่งเป็นสารที่มีคุณสมบัติด้านการจับตัวของหยดน้ำบนพื้นผิว และถูกเคลือบผสมด้วยซิลิคอนออกไซด์นาโนพาร์ติเคิล
The Box เจาะกลุ่มผู้ใช้งานในกลุ่มของผู้ใช้บริการขนส่งพัสดุ Domestic Delivery และมีต้นทุนซึ่งแบ่งออกได้เป็น Fixed Cost หกสิบล้านแปดแสนบาท และมี Variable Cost ประมาณ สี่ ล้านบาทต่อเดือน ในส่วนของ Revenue Stream The Box จะมีรายรับจากค่าขนส่งและบริการด้าน Delivery ทั้งหมดเดือนละ แปด ล้านบาท และเมื่อคำนวณแล้วจะมีกำไรสุทธิถึงเดือนละ สี่ ล้านบาท รวมระยะเวลาคืนทุนเพียงแค่ สิบห้า เดือน หรือเพียง หนึ่ง ปีกับอีก สาม เดือนเท่านั้น Sustainability The Box มุ่งเน้นความยั่งยืนทั้งต่อชุมชน สิ่งแวดล้อม และธุรกิจ เรามีนโยบายสนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อย ให้ลดต้นทุนด้านการขนส่ง โดยการใช้กล่องพัสดุ The Box ซึ่งสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีกครั้ง โดยไม่เสียค่ากล่องเพิ่ม ทางด้านสิ่งแวดล้อม เราสนับสนุนการใช้ซ้ำเพื่อลดปริมาณขยะ เมื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมยั่งยืน ธุรกิจของเราก็สามารถดำเนินต่อไปได้ Circular Use The Box ออกแบบมาเพื่อสามารถใช้ซ้ำได้มากกว่า หนึ่งพัน ครั้ง นั่นหมายความว่าสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สิบ ปีนั้น โดยวงจรการใช้งานเริ่มต้นขึ้นจากแม่ค้าออนไลน์ใช้กล่อง The Box บรรจุสินค้า และส่งให้กับ Domestic Delivery เมื่อลูกค้าได้รับพัสดุก็สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ โดยลูกค้าสามารถนำกล่องที่ได้ไปส่งคืนให้กับพนักงานส่งพัสดุ หรือส่งให้กับร้านค้าที่ต้องการใช้ หรือนำกลับมาใช้ส่งพัสดุซ้ำได้ เกิดเป็นวงจรการใช้งานแบบที่เรียกว่า Circular Use Speak Out Sticker นอกจากนี้ The Box ยังมีฟังก์ชันเป็นสติกเกอร์ที่ทำหน้าที่ติดบนฝากล่อง เพื่อยืนยันว่ากล่องนี้ไม่ได้ถูกเปิดก่อนถึงมือผู้รับ ซึ่งผู้ส่งสามารถเลือกเขียนข้อความที่อยากสื่อสาร อยากแชร์ เพื่อเป็นการกระตุ้นหรือรณรงค์ลงบนสติกเกอร์ได้ ตอบโจทย์ชาว Gen Z ที่ต้องการ Speak Out ออกไปสู่สังคม ที่เราต้องการออกไปสู่สังคมแล้ว เราจะสามารถช่วยลดปริมาณขยะจากกล่องกระดาษได้ถึงวันละ สี่ ล้านกล่อง สัปดาห์ละ ยี่สิบแปด ล้านชิ้น หรือเทียบเท่ากับการอนุรักษ์พื้นที่ป่ามากกว่า สองหมื่น ไร่ นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะคะ ลองคิดดูว่าหากเป็น หนึ่ง ปี ห้า ปี สิบ ปี หรือ ยี่สิบ ปี เราจะช่วยโลกได้มากเท่าไหร่ The Box ช่วยเรา ช่วยโลก คุณเองก็สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้